ทำอะไรของนายเนี่ย
แล้วค่อยใช้คุณมาแย่งดื่มผมก่อนนะมานี่เลย
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรของนายปอย นี่อะไรของนายเนี่ย
ก็เมื่อกี้ผมเห็นไอ้แว่นกล้ามโตอ่ะมันใส่อะไรลงไปไม่รู้ในแก้วของคุณอ่ะ
ได้แล้วครับ
อ่ะขอบคุณนะคะ
เรื่องก็เป็นแบบนี้แหละคุณ
เดี๋ยวฉันมา
เฮ้ยเดี๋ยวคุณคุณเดี๋ยวก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บครับ คุณอะไรของคุณเนี่ยฮะ คุณบ้าหรือเปล่า
กล้ามีเรื่องกับฉันเหรอ ไม่อยากมีชีวิตต่อใช่ไหมคะ
โอ้ยขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ
คุณเทนคะ ผู้หญิงคนนี้ดูน่ากลัวจังเลยนะคะ
ผมว่าน่ารักดีออก
สวัสดีค่ะผู้จัดการ ฉันชื่อวิวเป็นพนักงานคนใหม่ค่ะ นี่นาย
อ้าว แฟนเก่าเรานี่เอง <laughs> ไม่คิดเลยนะว่าจะได้เจอกันอีก ทำไม อยากคืนดีกับฉัน จะต้องตามมาถึงที่นี่เลยเหรอ
แฟนเก่าฉันเนี่ย ตายไปนานแล้วอะ และอีกอย่างอะฉันก็ไม่ได้อยากจะกลับไปคบกับคนแบบนั้นด้วยอะ
โอ้ยอย่าปากแข็งไปเลยนะ ตอนเนี้ยฉันเป็นผู้จัดการเงินเดือนห้าหมื่น ไม่ได้เป็นคนที่พนักงานอย่างเธอจะเอื้อมถึงได้อยู่แล้ว
นี่ นี่ นายคิดว่าฉันจะตบนายงั้นเหรอโห สบายใจได้เลยฉันเนี่ยไม่เอามือไปแตะขยะเน่าๆอย่างนายหรอกนะ เดี๋ยวมันจะเหม็นสกปรกติดมือฉันอะ
นี่ กล้ามีปัญหากับฉัน ระวังจะอยู่ไม่สุข
นี่คุณไม่ละอายใจมั้งเหรอ ที่มารังแกพนักงานใหม่
แล้วแกเป็นใครวะ
ผมก็เป็นพนักงานใหม่คนหนึ่ง
<laughs> นี่ และแกกล้าดียังไงมาขึ้นเสียงกับฉันฮะ ฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ และตอนนี้พวกแกสองคนก็มาสายแล้วด้วย เพราะฉะนั้น ตอนนี้ เวลานี้ ก้มลงทำความเคารพฉันเดี๋ยวนี้ ไป เดี๋ยวฉันจะได้ถ่ายรูปเอาไว้ด้วย
ทำไมผมต้องทำด้วย
ก็มันเป็นกฎไง ฉันเป็นคนกำหนดเอง
อ่ะ งั้น รอแป๊บหนึ่งนะคะ คำนับครั้งที่หนึ่งคำนับครั้งที่สอง คำนับครั้งที่สาม อืม
ที่ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย คอยดูนะ ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
เรื่องวันนี้ขอบคุณนะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก คนเราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันสิ
สวัสดีครับคุณปู
เฮ้ย นี่มันท่านประธานใหญ่เลยนี่
เจเทนเดี๋ยวแกส่งเลขบัญชีไปให้ปู่เลยนะ เดี๋ยวปู่โอนเงินให้สิบล้านนะ
ได้ครับ
เฮ้ย ไม่ได้นะ นี่อาจจะเป็นมิจฉาชีพปลอมแปลงใบหน้ามาก็ได้นายเอามานี่เลยเฮ้ยเอามานี่ฉันบอกให้เอามานี่โอ๊ย
อะไรของคุณเฮ้ย เอ้ย
โอ้โอ้นี่มันอะไรกันนี่ <laughs> นี่อย่าบอกนะ ว่าเธอชอบไอ้หนุ่มคนจนนี่เขาแล้วจริงๆ
แล้วเกี่ยวอะไรกับนายด้วย
เลิกเล่นละครต่อหน้าฉันได้แล้วนะ ฉันไม่ได้หึงหวงเธอเลย นี่ โปรเจกต์ใหญ่ที่สุดของบริษัทนี้ เธอเอาไปทำแล้วอย่ามาหาว่าฉันไม่ให้โอกาส ลูกค้าคนนี้ขึ้นชื่อว่ารับมือยากที่สุดรอเวลาถูกไล่ออกได้เลยนะวิว
วันนี้คุณดูสดใสจังเลยนะ
เอ้า ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปเสนองานให้กับลูกค้าแล้วนี่ฉันก็ต้องตื่นตัวนิดนึง นี่ เดี๋ยวตอนที่เข้าไปเสนองานเนี่ยปล่อยให้ฉันเป็นคนจัดการเอง ส่วนนายเนี่ยอะไรที่ไม่ควรพูด ก็ไม่ต้องพูดเดี๋ยวพี่จัดการเองเข้าใจปะ
โอเค
ไปน้อง
ไปพี่
อะไรวะ บริษัท เจ ที พี อ่ะส่งพนักงานใหม่มาคุยกับเราอ่ะ แบบนี้มันดูถูกกันชัดๆนี่หว่า เฮ้ย เอ้ย มามาเองเลยเหรอครับ
เออ ใช่ค่ะ ฉันมาเองค่ะ
อ๋อ ถ้างั้นอ่ะสัญญาไม่ต้องดูเลยครับเราเซ็นไปเลยสิบปีครับสิบปีไปเลยครับ
ฉันเนี่ยสุดยอดจริงๆแถมยังหน้าตาดีต่างหากนายว่าปะ
อืม
เดี๋ยวเราไปหาของอร่อยๆกินกันดีกว่า ฉันเลี้ยงนายเอง
โอเค
ไป เซ็นสัญญาเรียบร้อย
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเธอจะทำให้เขาเซ็นสัญญานี้ได้ แต่ว่าโบนัสงานนี้ เป็นของฉัน
อะไรนะ
อืม ยังไงแล้วเนี่ยเราก็เคยอยู่ด้วยกันมาก่อน อะไรที่เป็นของเธอ มันก็เหมือนของฉันนั่นแหละ
น้ำไม่อาย ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกบอส
เชิญเลย เชิญบอกเลยตามสบาย และเธอคิดดูแล้วกันนะ ว่าบริษัทเนี่ย จะเชื่อพนักงานตัวเล็กอย่างเธอ หรือผู้จัดการอย่างฉัน อ้อและอีกอย่างเนี่ย เธอไม่มีหลักฐาน
ฉัน
ผมนี่ไงหลักฐาน
นายมันก็แค่พนักงานฝึกหัด คิดว่ามีที่ให้ออกเสียงนั้น
แล้วถ้าเป็นฉันเนี่ย พอจะมีที่ให้ออกเสียงบ้างไหม
ท่านประธาน สวัสดีครับ
อืม
แล้วทำไมวันนี้จู่ๆถึงมาที่นี่ได้ล่ะครับอ๋อ นี่ครับ โปรเจกต์นี้ผมเป็นคนทำเองครับ พอดีว่าผมได้ให้โอกาสพนักงานใหม่เขาได้เรียนรู้งานแล้วล่ะครับแต่ว่าเขาไม่รักษาไว้เองช่วยไม่ได้
ตามที่นายพูดมาเนี่ยนะ นายก็ดูแลหลานชายของฉันเป็นอย่างดีเลยสินะ
ครับ หลาน
อืม
นี่ นายคือคุณเทนเหรอ
เขาดูแลผมเป็นอย่างดีนะปูแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ขอเปลี่ยนเป็นฉันดูแลแกบ้างแล้วกันนะ
ผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับคือที่ผมทำทุกอย่างไปก็เพื่อบริษัท ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้อง
ผมรู้ คุณกลัวว่าพนักงานใหม่เนี่ยจะไม่มีความสามารถ คุณก็เลยให้งานยากที่สุดให้เขาไปทำใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
แล้วคุณก็ยังกลัวด้วยว่าพนักงานใหม่เนี่ยจะทำงานได้ดีกว่าคุณ คุณก็เลยแย่งงานเขาไป ใช่ปะ
ครับ
คุณทำดีขนาดนี้เนี่ย ผมจะไล่คุณออกได้ยังไงคุณตู
ถ้าอย่างนั้น ขอบคุณมากเลยครับคุณเทน
พอดีว่าสาขาย่อยที่แอฟริกาเนี่ยต้องการคนอยู่พอดีเลย คุณไปทำสาขานั้นนะ และถ้าเกิดว่าคุณลาออกเนี่ย คุณโดนแน่
เอาตัวมันออกไป
ท่านประธานครับเออคุณเทน คุณเทนครับแอฟริกามันไกลนะครับคุณเทนเฮ้ยปล่อยดิวะปล่อยเลย
นี่ท่านประธานตัวจริงเหรอคะ
หนูวิวนี่ ทำงานได้ดีมากจริงๆนะ ดังนั้น ไอ้ตำแหน่งผู้จัดการที่มันว่างอยู่เนี่ย หนูก็รับหน้าที่ไปเลยนะ <laughs> ส่วนเงินเดือนของหนูก็ห้า
ห้าหมื่นเลยเหรอคะ โอ้โห มากไปหรือเปล่าคะ
ปู่ผมหมายถึงห้าแสน
ฮะ ห้าแสน